ขอให้มาแจ้งเพิ่มเติมได้นะครับขอขอบพระคุณครับ
ในวันนี้นะคะจะมีหน่วยงานที่มาร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านนะคะเกือบห้าสิบหน่วยงานนะคะคุณชนะศึก
โอ้ถือว่านาฬิกาเก้านาทีนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านนะครับได้มาร่วมลงนามถวายพระพรนะครับ
ค่ะเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วนะคะก็ยังแสดงออกถึง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานนะครับถวายราชสดุดีนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับขออนุญาตเรียนเชิญที่ด้านหน้าเวทีเลยนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป
ผู้ที่วางพานพุ่มนะครับท่านผู้อำนวยการชาญศึกมีพร้อม ผู้ที่เชิญพานพุ่มนะครับคุณครูชวีวรรณบัววันและคุณครูจันฉายถือกล้าครับ พงศพัฒน์โกรัมและนางสาวแขนภาบรรลือทรัพย์ครับ
สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์
ผู้วางพานพุ่มได้แก่ นางนงนุชแท่นแก้วผู้เชิญพานพุ่มได้แก่นางกันทระภาสุวรรณและนางสุภาพรบัววัน
กองทุนหมู่บ้านร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่ที่หนึ่ง
วางพานพุ่มได้แก่ นายพงศักดิ์ผาสุวรรณ ผู้เชิญพานพุ่มได้แก่ นางวราคณามันทุภาและนางสาวมาลาเยาะเย้ย
เทศบาลตำบลขวาวศรีนรินทร์ค่ะ
ผู้วางพานพุ่มได้แก่ นายสมพงษ์ถือฉลาด ผู้เชิญพานพุ่มได้แก่นางสาวธิรัตน์กมลทองแผ่นและนางสุรางสุดเสียงสัง
และ
ไม้ถวาย ภาระและ จุดเทียนชัยถวายพระพรเป็นลำดับต่อไปครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้จุดเทียน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับท่านชูศักดิ์ราชบุรีได้จุดเทียนชัย ขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านประธานนะครับได้จุดเทียนชัยนะครับแล้วก็ จะส่งต่อให้กับทางหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนนะครับเพื่อที่จะส่งต่อให้กับ ข้าราชการทุกส่วนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารสมาชิกสภาท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ รวมทั้งคณะครูนักเรียนพ่อค้าประชาชนนะครับและกลุ่มพลังมวลชนทุกหมู่เหล่านะครับ ถือว่าเป็นภาพที่มีความประทับใจนะครับสำหรับพี่น้องชาวตำบลขวาวศรีนรินทร์ของเรานะครับ ในวันนี้นะครับเรามาร่วมกันเทิดพระเกียรตินะครับเพื่อถวายความจงรักภักดีแด่พ่อหลวงของเรานะครับ
เป็นการแสดงความจงรักภักดีนะคะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยนั้นเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะคะในวันนี้เป็นการแสดงออกของชาวตำบลขวาวศรีนรินทร์นะคะเป็นภาพที่ประทับใจนะคะและมีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ตอนนี้นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับก็ จะให้เกียรตินะครับนะครับท่านสมบัติพึ่งดีรองนายกนะครับคุณแม่ประนอมรังสีมณีรัตน์รองนายกเทศมนตรีนะครับและคุณเอกพงษ์จ่าทองนะครับเลขานุการเทศมนตรีตำบลขวาวศรีนรินทร์นะครับคุณวันเรียงเงินที่ปรึกษาท่านนายกนะครับ เดี๋ยวให้ทาง
ข้าพระพุทธเจ้า นายชูศักดิ์ราชบุรี นายอำเภอขวาวสินรินทร์ พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีใจของพระสงฆ์นิกร ก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา และถวายพระพรชัยมงคล
และถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพ
ขออานุภาพ
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
พระบารมี
พระบารมี
แห่งพระสยามเทวาธิราช
แห่งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
แห่งสมเด็จ
แห่งสมเด็จ
พระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
พระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ได้โปรดดลบันดาล
ได้โปรดดลบันดาล
อภิบาลและประทานพร
อภิบาลและประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระราชหฤทัยชื่นบาน
พระราชหฤทัยชื่นบาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
พระเกียรติคุณ
พระเกียรติคุณ
ขจรกระจายแผ่ไพศาล
ขจรกระจายแผ่ไพศาล
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
ตลอดพิรัตติพิการเทิน
ตลอดพิรัตติพิการเทิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ร่วมกันเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญดังๆพร้อมกันนะครับสามครั้งนะครับ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ครับขอบพระคุณนะครับลำดับต่อไปเป็นการปล่อยโคมลอยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ
ประชาชนต่างแซ่ซ้องนะคะด้วยความสติยินดีนะคะชีวิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะมีแต่ความโชติช่วงชัชวาลค่ะสุชนสิทธิ์
เป็นความโชคดีนะครับของเรานะครับทาง ของชาวอำเภอขวาวศรีนครินทร์นะครับตำบลขวาวของเรานะครับที่เรามีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์นะครับมีมุมมองกว้างนะครับ
ค่ะเป็นการรวมพลังของพี่น้อง ชาวตำบลขวาวศรีนรินทร์นะคะแสดงออกถึงพลังอันยิ่งใหญ่มหาศาลค่ะ
กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้คณะผู้บริหารนะครับของเทศบาลตำบลขวาวศรีนครินทร์นะครับและสมาชิกสภาทุกท่านนะครับ
ค่ะผู้อำนวยการชัยสิทธิ์ชิดชอบนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะวงออเคสตรานะคะมาบรรเลงในวันนี้ค่ะ โรงเรียนอนุบาลขวาวศรีนรินทร์นะคะอนุเคราะห์สถานที่นะคะและร่วมการจัดการแสดงในวันนี้ค่ะ
กราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการธนธรรม
นาวามิน ของไทย ชื่นชม ดังองค์ พระ อวตาร ชาวประชา ธานี ได้อยู่สุขสี ได้ร่มโพ สมภาร ชาวประชา ธานี ได้อยู่สุขสี ได้ร่มโพ สมภาร ทาน ฟ้าเป็นบ้าน
นี่ครับ คู่แรกเปิดหัวด้วย โชคนำทรัพย์สอธนาเพชรนะครับเจอกับเพชรช่างปีประกรณ์พรสุรินทร์ขอเสียงประมือให้แก่นักมวยทั้งคู่ด้วยนะครับ